สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเอาหน่อไม้ไปต้มกินกับแจ่วจ้า แสงจากแดดเด้อจ้าพี่น้อง ฝนตกมากก็เริ่มแดดออก นี่จะเป็นแบบนอกเป็นแหนงเป็นนี่ขึ้นมาพี่น้อง พอได้กินกับแก้วย้อนอยู่จ้า หน่อไม้จากสวนเฮานี่แหละ หน่อไม้สดๆจากสวนจ้าพี่น้อง มาเอาไปต้มกินกับแก้วได้ในมือนี้ไก่ที่ต้มหน่อไม้กับแก้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี่จ้า เป็นคลิปสั้นๆจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า